คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านวันนี้เดินทางมาที่ลุงป๋อง ลุงป๋องแปลปกแม่นๆลุงป๋องวางแนวทางให้แม่นๆงวดที่แล้วให้วิ่งศูนย์ เต็มๆนะครับวิ่งศูนย์ลุงป๋องเข้าเต็มๆงวดนี้ตามต่อเด้อ เอฟ ซี นะครับใครชอบเลยลุงป๋องก็ดูแล้วก็พิจารณาดูนะว่าลุงป๋องจะให้ตัวไหนแปลปก ลอตเตอรี่งวดนี้งวดประจำวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเราตามไปดูลุงป๋องพร้อมกันเลยครับสวัสดีครับลุงป๋องสวัสดีครับผม สวัสดีครับอ่ะลุงป๋องสวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งครับผมอ่ะสวัสดีครับ นี่ครับ
ว่าอะไรยังไงนะแปลไปแล้วเนาะฟังไม่ติดใช่ไหม
ครับไปปกลุงป๋องแม่นๆ
เออ อธิบายอีกรอบเนาะ
ครับผมยังไม่ได้ครับ
อีกรอบยังไงก็งวดนี้เป็น เป็นฉลากไอ้เรียก ปกก็จะเป็นชุมชนท่องเที่ยวบ้าน เขาชัยสนจังหวัดพัทลุงไปทางใต้น้องวันนี้ ก็ตัวรูปเขาก็จะมีเนาะประมาณนี้ขยายมาแล้ว
ขยายมาแล้ว
มันจะมีตัวหนังสี่ตัว แล้วก็มีตะกร้า มีสบองเพชรสามกล่อง แล้วมีซองยาสมุนไพรเงาะป่า อันนี้มองไม่ออกว่าคืออะไรสองอัน นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ ก็เบื้องต้นผมก็มองแล้วล่ะ ตะกร้าปกติก็เป็นเก้า ตัวหนังจะเป็นสี่ตัวแต่สองคู่เราจะตีเป็นสองก็ได้เป็นสี่ก็ได้ นะครับยากระซองสี่เหลี่ยมแต่วงกลมตานี่ก็น่าจะเป็นเลขศูนย์ นะผมก็เดาไปแล้วเดา ก็จะคุยไงเนาะ <laughs> ก็มันแปลไปตามนี้ล่ะนะครับเบื้องต้นก็ แปลมาแล้วเนาะ คือจะไล่ไปเนาะก็ ตะกร้ามันเป็นเก้าแต่ผมรู้สึกว่า มันก็มีโอกาสที่จะเป็นหกได้ พอเมื่อกี้เก้ามันออกมาเยอะแล้วผมเดาว่าน่าจะกลับเป็นหกบ้าง นี่สองคือสองสิ่งตรงนี้ ศูนย์คือกลมๆนี้แหละมาจากนี้ สามก็มาจากนี่แหละกล่องสามกล่องผมเดาไปงี้ หนึ่ง หนึ่งก็มาจาก ตัวหนังตะลุงเขาจะมี อยู่สี่ตัวแต่ก็จะมีไม้ครับ ไม่หนึ่งก็เจ็ดนี่ผมเดาไปประมาณนี้
ครับ
แต่เลขห้ามันรู้สึกจะฝากทางเลขตัวหนึ่ง มาจากไหนก็เดี๋ยวยังไม่รู้เหมือนกัน ตัวหนังหรือเปล่า นะครับเลขห้า ฝากตัวหนึ่งทีนี้ ตามผมดูทางแล้วก็ยังคิดอะไรไม่ออกกับเบื้องต้นไม่รู้จะเป็นตัวไหน ผมก็ตามสไตล์ผมก็จะแปลไปแบบนี้แล้วก็ center ออกเนาะ ติดต่อแต่ว่าเลขล่างผมจะให้ตัวนี้ ไว้เลย ห้าสามก็จากคู่นี้ อันนี้แปดหนึ่งก็น่าจะมาแปลงหน่อยสามหนึ่งดัง นายกคนที่สามสิบเอ็ดมันดังมาก
ยังดังอยู่เนาะยังไม่ออก
เออเราก็น่าจะเปลี่ยนสามเป็นแปดได้แบบนี้ อาศัยบวกทางเลขนิดหน่อยก็อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเลขบนแล้วก็หากันผมให้แค่ศูนย์ตัวเดียวก่อน ยังไม่รู้ว่าคืออะไรก็น่าจะอยู่นี้ล่ะ
ศูนย์ตัวเดียว
ในเบื้องต้นคือแปลประมาณนี้ เนาะ แบบนี้ละมันก็ที่มาของผมก็สไตล์แบบนี้อยู่แล้ว ไม่ถูกเราก็หาใหม่
ครับ
เบื้องต้นให้แค่สองตัวนี้
อย่างงวดที่แล้วให้ศูนย์กับ
แต่บนยังไม่รู้แต่รู้สึกว่ายังชอบศูนย์อยู่ มันอันนี้บวกทางเลขหน่อยก็เนื้อแปรปกใครไม่ชอบหกก็เอาเก้าได้ ใครไม่ชอบหนึ่งก็เอาเจ็ดได้อยู่ประมาณนี้ตัวเลขครับ ส่วนมากสไตล์ผมก็น่าจะจับ center ฉีกออกเนาะ ส่วนมากจะ บางครั้งก็อาจจะมาข้างแต่ส่วนมากจะ ทุกงวดมันจะออก center ว่ามันก็อยู่ในอาจารย์แม่เนาะทุกครั้งนะครั้งประมาณ
อยู่กับอาจารย์แม่
อยู่ประมาณนี้นะสไตล์ผมก็อยู่ประมาณนี้แต่บนยังเขียนอะไรไม่ได้ แต่สองตัวมีลุ้นก็คือสองตัวนี้แค่นั้นเอง ครับก็แปลก็ตามสูตรแล้วล่ะ ก็อยู่ประมาณนี้
ศูนย์นี่เป็นเลขวิ่งบ่ค่ะ
มัน บอกไม่ได้มันเหมือนกับยังค้างคาว่าศูนย์น่าจะมาอีกรอบหรือเปล่าเนี่ยคือเหตุผลคือเขามีกลมๆสองอันเนี่ย คือเราจะทิ้งก็ไม่ได้หรืออาจจะไม่มา นี่แหละยังเป็นปัญหาว่าเราจะเอาไว้หรือจะอยู่แบบนี้นะ แต่ตัวนี้ก็ต้องไม่ต้องไปคิดอะไรมากใครชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านประมาณนี้ นะผมไม่ไม่เชียร์นะไม่เชียร์วันนี้ไม่เชียร์
งวดที่แล้วก็มาเต็มๆเนาะ
อ่า
ศูนย์
ศูนย์กับหนึ่งงวดที่แล้วให้ศูนย์กับหนึ่งเนาะ
ก็วันนั้นก็ให้เลือกเอาศูนย์กับหนึ่ง
ค่ะ
แต่งวดนี้ศูนย์ตัวเดียวงวดนี้
ศูนย์ วันนี้มัน มันไม่มีอะไรยืนยันเท่าไหร่แต่ว่า ยังยังไม่พูดอันนี้ข้างบนนี้แค่ให้ดูแค่นี้ก่อน เอาตามที่เห็นก่อน คือยังไม่ให้คิดมากเอาตามนี้ก่อน ถ้าวันหน้าวันหลังแล้วก็ว่ากันอีกมันจะมีช่วงท้ายอีกอาจจะเขียนให้อีกสักหน่อย วันแรกก็เอาแค่นี้ไปก่อน
ค่ะ อันนี้คือจับให้สองหางเนาะค่ะเนาะ
อย่าประมาณนั้นนะ
แล้วแต่ เอฟ ซี ชอบจับเอาเองก็ได้เนาะค่ะ
อ่าจับเอาเองก็ได้บ่บ่มากกับพาน
ค่ะ
ประมาณนี้ล่ะ
คือว่าเลขอาจารย์แม่ส่วนมากจะเข้าเนาะเข้าทุกงวด
อ่าส่วนมากก็ประมาณนั้นแหละงวดนี้ไม่รู้จะเป็นไง
ค่ะถ้า ค่ะ ถ้าว่าจับเอา แล้วจับถูกเนาะค่ะเนาะคันจับถูกจับเป็นก็ได้ทุกงวดเนาะค่ะ
อ่าบางทีก็ มันอาจจะบ่ถูกก็ได้หรือแบบนี้นะผมพูดไป แล้วแต่เนาะ
ถ้าสายวิ่งสายวิ่งออกกำลังกายนี่จะให้ตัวไหนลุงปองชอบจะว่าจะให้ตัวไหนดี งวดนี้
ตามหลักเนาะงวดนี้เนาะ
ครับผม
ค่ะ
ตามหลักก็อืมผมกลัวเลขหนึ่งอยู่นะ
กลัวเลขหนึ่ง
แต่ประกอบเป็นหนึ่งศูนย์หรือเปล่าหรือเปล่าก็ไม่รู้
อ๋อ กลัวเลขหนึ่ง
น่าจะเป็นเลขหนึ่งอะถ้าดูตามรูปนะพอเราจะไปเน้นเพที่ ถ้าขยายหน่อยเนาะ
ครับขยายหน่อย
คือตัวนี้เขาจะอยู่ช่วงบนนะแล้วก็เลยเน้นตัวหนังตะลุงสี่ตัว
หนังตะลุงสี่ตัว
หวยอาจจะออกเป็นเบิ้ลก็ได้ไปเนี่ยโครงการนะ เห็นไหม มีไม้อ่ะ ไม้ไม่เลขหนึ่งก็เลขเจ็ด
ครับ
ก็เลยคิดว่าน่าน่าจะเด่นที่หนึ่งตัวหนังเราจะเป็นตัว ยังตีเป็นตัวสองหรือเปล่าก็เป็นสองคู่ ที่จะเป็นสองสองหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดก็ได้ถ้าตีเป็นเบิ้ลเนาะ
ครับ
ก็เลยยังคาคาราคาซังกันอยู่ นะก็ แต่ผมก็เดาว่าชอบหนึ่งอยู่
ชอบหนึ่ง
อชอบอันนี้ชอบอยู่แต่ยังไม่ไม่ประกันฟันธงว่าจะวิ่งไม่วิ่ง จะออกกำลังหรือเปล่าผมยังไม่รู้ แต่ยังก็ยังยังให้ข้อมูลอะไรไม่ได้เยอะงวดนี้ ก็จะให้ได้แค่ว่าอยู่ประมาณที่ผมเขียนนี่แหละประมาณนี้แค่นี้
แปลปกวันนี้ยากไหมลุงป๋องคิดว่ายากอ่ะ
ถือว่ายากยากอยู่
ยากมากอ๋อ
เพราะตัวเลขมันถือว่าเยอะนะ
ครับ
ที่เขาให้มาถือว่าเยอะอยู่แล้วจับประเด็นว่าเขาจะทำอะไร เฉพาะตัวหนังสี่ตัวนี่ นี่แหละตัวไฮไลท์เขาคืออยู่ตรงนี้โจทย์เขาคืออยู่นี้
ครับ
ถ้าเราตีโจทย์แตกตรงนี้คือมีผล ไม่มีอะไรตัวหนังสี่ตัวก็จะเป็นสองสองตัวก็ได้ หรือหนึ่ง ไม้เป็นเลขหนึ่งอยู่แล้วไม่หนึ่งก็เจ็ด ส่วนมากจะออกมาอย่างนี้
ครับ
ก็ประมาณนี้ นะผมต้นเอาตาม ดูตามที่ผมว่าเนี่ย ชอบก็พะชอบก็เอาไม่ชอบก็ผ่าน
ครับแล้วความฝันลุงป๋องมีไหมงวดนี้มีมีอะไรฝันพิเศษไหม
วันนั้นก็ฝันอะไรก็ผมว่า ฝันว่าแปลนี้ปูนเนาะ
ครับ
มันเป็นคนปูนมีเด็กคนหนึ่ง ปกติในฝันผมจะตีเป็นมีหนึ่งมีสี่มีแปดแต่ผมจะชอบแปดหนึ่งผมก็เลยเขียนแปดหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็ฝันเมื่อคืนวานมั้ง ฝันว่าขับรถไปก็ไปเจอน้ำมันรถไปไม่ได้อะ รถผมอะไปไม่ได้ ไปติดน้ำมันเคยฝันแบบนี้ วันนั้นมันไปจอดอยู่กลางน้ำหวยมันออกเจ็ดหนึ่ง ทะเบียนรถผมเป็นเจ็ดศูนย์วันนี้ฝันเกี่ยวกับรถกับน้ำอีก ทะเบียนรถมันสาม หกสามหกเจ็ดศูนย์
สามหกเจ็ดศูนย์
เออประมาณนี้
ฝันเห็นรถ
เราไปจอดคือเราขับไปแล้วล่ะเนี่ยจะไปต่อในทางมันน้ำท่วม อาจจะมีหนึ่งเข้ามาในตัวทะเบียนรถผมก็ได้
ฝันว่ารถลุยน้ำบ่ค่ะ
เพราะมัน ไม่ได้ลุยแล้วไปไปมันไป ขับกำลังสิไปทางหนึ่งก็น้ำท่วมทางหนึ่งก็น้ำท่วม ผมเลยจอดไว้ ถ้าจะไปทางไหนดีกันเนี่ย แต่ผมพอเคยฝันขับรถไปนี่แหละเขาขับมาแล้วไปจอดไว้ก็น้ำ
ค่ะ
ตอนนั้นมัน ทะเบียนรถเจ็ดศูนย์ออกหนึ่งเจ็ด ก็เลยคิดว่าน่าจะมีหนึ่งเข้ามาแทรกในทะเบียนรถ
ค่ะ
สามหกเจ็ดศูนย์เนาะอันนี้คือฝันเนาะ
สามหกเจ็ดศูนย์คือทะเบียนรถ
แยก ถ้าออกตัวนี้ก็ไม่น่าเกลียด ก็จะอยู่ในนี้หมดแล้วก็
ค่ะ
สามหกเจ็ดศูนย์
โอ้
ไปเอียงหน่อย
อืมสามหกเจ็ด
ครบครบครบไปอยู่ก็อยู่ถ้าออกเจ็ดศูนย์ก็บ่น่าเกลียด นี่ เจ็ดสามศูนย์ศูนย์สามเจ็ดก็ได้นะรอบข้าง
ค่ะ
นะก็อันนี้ให้ให้ใบให้แค่นี้ อาจจะมาเติมอยู่แถวนี้ก็ได้ <laughs> อาจจะยกชุดนี้มามาข้างบนนี้ก็ได้ แต่ตัวนั้นส่วนตัวอันนี้ก็ให้แค่นี้ไปก่อน
ครับจับ
น่าจะให้แค่นี้แหละแต่ข้างบนยังไม่เขียน
ครับ จับตามองเลขศูนย์เดียวเดียวโลโล
ให้ฉันศูนย์เดียวก่อน
ครับ
ประมาณนี้เนาะ โอเคเนาะ
ครับผม ครับผมอ่าขอบคุณลุงป๋องมากครับผม
ครับ จ้ะ
ครับลุงป๋องแปลปกประมาณนี้เด้อ เอฟ ซี นะถ้าชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ เดี๋ยวแอดจะตามให้ทุกงวดนะครับงวดนี้จะเข้าหรือไม่เข้ารอดูวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มาดูตัดสินว่าเข้าอีกหรือเปล่านะครับ วงกลมเลขศูนย์ตัวเดียวเลยอย่าลืมนะครับอย่าลืมดูเลขศูนย์ไว้ตัวเดียวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจแอดด้วยนะครับติดตามให้ทุกงวดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม